ราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ฟูอีกแล้วแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Draw One Part เออสานต่อ อี พี ที่แล้วนะครับวันนี้เราก็มาสานต่อจากเลเวลสองร้อยหกสิบตอนนี้ก็สองร้อยหกสิบเอ็ดแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามซีรีส์นี้กันไปเรื่อยๆยาวๆแล้วก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วย แล้วใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้เลยนะครับมีสาม tier ให้เลือกด้วยกันนะครับขอบคุณมากอาริกาโตเปอร์เซมัสไปเริ่มเลเวลสองร้อยหกสิบเอ็ดกันเลยนะครับ ไป อ๋อนี่ชิวๆน่าจะเป็นกระโปรงรถนี่ใช่ไหมกระโปรงรถนะฮะฝาฝารถฝากระโปรงเอ้ยอ่าคิวปิดโออันนี้ต้องเป็นลูกธนูเห็นปะธนูไงธนูหัวใจ นี่เฮ้ยคิวปิดกายล่าง อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ต้องเป็นอ่ารูครับรูกระปุก นี่ไง โอ้โหแล้วมันมันสบายสบายอย่างว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นนี่เลยก้านไม้ตรงนี้เออก้านไม้ก้านเหล็ก นะครับอุ้ยอันนี้อะไรอู้หลอดไฟโอ้โหโชคดีที่เราเก่ง โอ้โหหลอดไฟฮะ โอ้โหพี่ชอปเปอร์พี่มาบ่อยเหลือเกินนะ แล้วก็ไขควงฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็นกลมๆนี่แหละเป็นกลมๆไงกลมๆนี่ไง โอ้โหอันนี้คืออาวุธปืนครับเอ้ย อ่ะฮะนี่เลย อ้าว อ๋อ งี้งี้ งี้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  งี้ไงใช่ป่ะ นี่ไงโอ้โหเกมตัวต่อเคยเล่นสมัยเด็กอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ๋อคานเหล็กหรือเปล่าที่เชื่อมกันใช่ไหมอันนี้ นี่ไงอ๋อโหแล้วมันเก่งซะด้วยสิทีนี้ก็ โอ้แว่น วี อาร์ แว่น วี อาร์ เฮ้ยโคตรเอาว่ะ โอ้ยผมจุกอ่าผมผมเออสบายใจ แม่โอ้ยมือถือฮะนี่โทรศัพท์มือถือแน่เลย โอ้โห คือรุ่นอะไรนะมีปุ่มกดซะด้วยบ๊อบโครี่สปีชีส์เดียวกันเออ โอ้ยอันนี้ต้องเป็นช้อนเอ้ยมีดดิใช่ป่ะต้องเป็นมีดนะนี่ไงเป็นมีดตรงกลาง เฮ้ยทุกคนโคตรง่ายเลยว่า ดอกไม้ ดอกไม้ยามเย็นแก้วเฮ้ยอะไรอ่ะแก้วเป็นแก้ว เป็นถังเออแก้วอะไรนะเป็นถังน้ำแล้วก็มีกระดิ่งข้างในครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ไง เฮ้ยโคตรจะเก่งเว้ยเฮ้ยโอ้โหมันง่ายเกินไปเปล่าถึงเลเวลสามร้อยไปวันนี้ ชิวๆ อะไรเนี่ย ป้ายหรือเปล่า เฮ้ย ฝา เฮ้ย ป้ายหรือเปล่า เออเป็นป้ายรีไซเคิลไง พี่เจต้องมีผมแน่เลยเนี่ยเจ๊นี่เจ๊ <laughs> เจต้องมีผมที่ไหนได้ใส่หมวกฟาโลปะโท น้องอูด ขาหายไปไหนเนี่ยเออหุ้ยมัน อันนี้เป็นล้อรถนะฮะเป็นล้อรถ นี่ไงทุกคนเฮ้ย อ๋อกะลาสีนี่ไง เออกะลาสีต้องบังคับเรืออันนี้ต้องมีฟันใช่ไหม นี่ <laughs> มึงบ้าเปล่าฉลามเป็นฟันมนุษย์ได้ยังไงล่ะไอ้บ้า ป่า ป่าก็บ้าแล้วนางเงือก หมอตรวจหัวใจ นี่ไง โอ้โหโคตรชิวครับทุกคน เอ่อเชือก เชือกเชือก เออเชือกอะไรท่อนเหล็ก ฮะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ตรงนี้ วิทยุเหรอ อ้าวไม่ถูกเฉยเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้นี่ไงเชือกมันขาดตรงนี้อ่านี่ไง โอ้โหสลิงสลิงอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โหหมวกหมวกทหาร เออ <laughs> หมาดูต้องมีสายจูงมีปลอกคอเฮ้ย หายแล้วหมา หมามองอะไรวะ หมา เฮ้ยหมามีอะไรอะขี้ไหมหมาขี้ไหมอ้าว เฮ้ยชิบหายแล้ว หมามันอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะหมาอ่ะ ความคิดแรกเลยคิดว่าสายจูงอ่ะสายจูง สายจูงไม่ใช่ตะกร้อข้อปากครับอ่ะตะกร้อข้อปาก อ้าวถูกเฉยเลย อะไรอีกวะอ่ะปุ่มกดใช่ไหมเนี่ย ปุ่มกดชักโครก เอ่อฝาปิดโอฝาปิดชักโครก ปลาโลมาเอ้ยปลาวาฬเนี่ยหมอปลาวาฬนี่ไงปลาวาฬมีครีบ นี่ไงสบายใจเฮ้ยมัน โอ้สักยันต์อ๋อสักรูปอะไรเนี่ยรูปสิงโตนรสิงห์ อันนี้น่าจะเป็นลูกเต่าครับ นี่เลย เฮ้ยเกมนี้มาโคตรชิวเลยว่ะพวกเรา อันนี้เป็นสกูตเตอร์ฮะนี่ไง โคตรเท่โอ้ยง่ายไป โอ้โห เวลสุดท้ายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้มีท็อปปิ้งแน่เลย ท็อปปิ้ง ชิป เฮ้ย เป็นขนม อ่า ถ้วยอบกระดาษ อืม มันต้องมีอะไรวะ มีช้อนป่ะ มีช้อน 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 เอ่อ มีช้อนไหม เอ หรือต้องมีถาดวาง เอ เฮ้ย มันอะไรวะเนี่ย อืม หรือต้องใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุงไหม ใส่ถุง มัดปากด้วย เฮ้ย มันคืออะไร มาเอา เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห คืออะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ เห็นขนม อันนี้ครั้งแรกเราคิดถึงอะไร ขนมนี้ต้องโรยท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง โอ้โห มันทำท็อปปิ้งไม่ได้เลย หรือว่า นี่ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ เชี่ย ใครรู้คอมเมนต์นะครับ โอ้โห ใครรู้คอมเมนต์ มันคืออะไรวะ เฮ้ย อันนี้ไม่รู้จริง อ่าไปขอใช้ตัวช่วยแล้วกัน ฮะ อย่าบอกนะว่า โอ้โห มันเป็นลูกเชอร์รี่ ขนมที่ไหนมันแปะเชอร์รี่แบบนี้มันไม่มี มันมีแต่โรยท็อปปิ้ง เฮ้ย เอาละครับ สมควรแก่เวลาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากนะครับ เอาไว้เจอกันใน อี พี หน้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันนะครับ ไป